Hollywood Game Night Thailand
ทำได้แค่อดทน นับจากหนึ่งถึงพันเธอไม่มาเป็นฉันคงไม่เข้าใจ ยังมีกันและกัน หรือว่ามันไม่ใช่ฉันรักเธอหมดใจแต่เธอรักกันอยู่ไหมแค่อยากรู้ วันนี้คนที่มันคุ้นเคยเป็นเหมือนคนไม่เคยคุ้นเลย มันทรมานเหลือเกินใจเอ่ยทำมันเธอไม่เคยมีฉันอยู่ คนคุ้นเคยเหมือนลืมแล้วเลยดังรักและไม่ลงไม่แลเลี้ยวดู ถ้าวันหนึ่งหายไปฉันไม่อยู่เธอก็คงไม่รู้ว่าตาย
โอ้ ขอบคุณมากครับคุณ kung_suthirat โอ้โห
ขอบคุณครับ
นี่ชื่อเพลงอะไรครับเพลงใหม่คุณเหรอ
คุ้นเคยไม่เคยคุ้นครับ
คุ้นเคยไม่เคยคุ้น
เป็นผลงานเพลงใหม่ครับ
เพลงใหม่เลยตอนนี้
ร้องคู่กับน้องน้องสาววิรดาพงษ์เทวัน
ไม่ใช่เพลงกุ้งเหรอ เหรอ
ครับ
เพลงเพลงกุ้งใช่ไหมเพลงใหม่ครับครับ
เพลงกุ้งครับ ครับ
ไม่ใช่เพลงใหม่นะ
เออตกลงเพลงใหม่หรือเพลงกุ้ง
เป็น เป็น
ใครอ่ะ
เพลงกุ้งอะไรกุ้งเป็นเพลงกุ้ง
เพลงกุ้ง
แต่ว่าเนี่ยคือเพลงใหม่
ครับ
อ่ะ
อ่า
เอาให้แน่ เอาเพลงของใครกันแน่ของใครกันแน่
ตรงนี้ได้ ได้สิบห้านาทีนะตรงนี้
เฮ้ยตรงนี้ได้เลยนะเนี่ยขยี้กันไปเรื่อยเลย
อยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อด้วยพึ่งต่อยหรือต่อต่อย
เออ
อ่ะ
คุ้นเคยไม่เคยคุ้นฝากด้วยนะครับ
คุ้นเคยไม่เคยคุ้นครับขอบคุณมากครับคุณ
ขอบคุณครับ
kung_suthirat
ขอบคุณครับ
เกมนี้เนี่ยนะครับต้องใช้ความไวในการตอบผมมีคำตอบให้คุณเลือกไม่ A ก็ B ไม่กก็ขอไม่หนึ่งก็สองอะไรแบบนี้มาตลอดเลยถ้าตอบช้าโดนป๊อปคอร์นยิงใส่หน้า
หมดนี้เลยเหรอครับ
ยิงทีแล้วบอกให้บอกถ้าใครถามเยอะๆยิงเบิ้ลได้ด้วยนะปุดปุดเกมนี้ชื่อว่าตอบปุ๊บยิงป๊อป ก่อนอื่นเลยต้องเตรียมหัวให้ดีนะฮะผมก็เลยคิดว่าจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำครับคุณผู้ชมครับนี่
ครับผมโอ้ นี่แหละมาอันนี้
นี่เลยครับแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมขมิ้นชันสมุนไพรที่เชื่อว่ามีประโยชน์มากมายทั้งด้านต้านอนุมูลอิสระหรือว่าเสริมภูมิคุ้มกันก็ได้เหมือนกันและยังเสริมด้วยเบต้ากลูแคนและวิตามินซีอีกด้วยนะครับวิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันอีกด้วยคุณผู้ชมผมเนี่ยดื่มเป็นประจำอะไรไม่เชื่อเดี๋ยวเปิดให้ดู
โอ้โหสุดยอดไทยเอ็นดี
ว้าว เป็นไง เป็นไง
เป็นไงฮะโอ้ย ดื่มง่ายบอกเลยนะครับเหมาะกับทุกๆคนจริงๆเติมพลังจากซุปไก่สกัดแล้วยังได้เสริมภูมิคุ้มกันจากขมิ้นชันอีกด้วย
สุดยอดเลย โอ้โห
ร่างกายเราควรจะทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับออกกำลังกายเป็นประจำและเสริมด้วยสองสิ่งดีๆในขวดนี้ได้เลยนะครับส่วนแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตขวดนี้นี่ ก็ดีไม่แพ้กันนะฮะบอกไว้ก่อน
ยอด
คุณชอบสูตรไหนคุณก็เลือกดื่มกันได้เลยนะครับหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศแล้วนะครับอยากจะบอกว่าตอนนี้ เซเว่น อีเลฟเว่น มีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับสำหรับขวดขนาด สี่สิบสอง มิลลิลิตรหนึ่งขวด สามสิบแปด บาทจากปกติ สี่สิบห้าบาทอ่ะ
โอ้โห
สมาชิก All Member ลดเพิ่มอีกหนึ่งบาทนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับโปรดีมากอย่าลืมไปหาซื้อกันนะจ๊ะ
จ้า
ไปไหน
ก็จะไปหาซื้อนี่ไง
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เลยเดี๋ยวมีให้
ก็จะรีบไปหาซื้อใครบอกว่าไม่ไปหาซื้อเพราะโปรแบบนี้มันถูกเอาโห
แหม เนี่ย ชีวิตนะอายุขนาดนี้ยังลุกง่ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ไอ้ยืนเนี่ยลุกง่ายแต่ไอ้ที่จะไม่ลุกแล้ว
ขนาดใส่เยลยังไม่แข็งเลยพี่เราแล้วกัน
ช่วยบอกให้หมุนในนี่ออกไปก่อนได้ไหมเนี่ย
เอาได้ได้ได้งั้นเราเริ่มเกมกันเลยมา
เออ
มันไปลงที่ใครคนนั้นต้องตอบคำถามผมถ้าตอบผิดป๊อปคอร์นยิงถ้าตอบช้าเกินห้าวิมันยิงถ้าเกิดว่ากวนพิธีกรยิงเบิ้ลสองทีปั้มปั้มเออ
โอ้โหกติกาเยอะจัด
อ้าวลงคุณกุ้งก่อนเลย ข้อนี้เป็นความรู้สำหรับท่านชายเกี่ยวกับของที่ใช้ทุกวัน ถามว่าในสมัยจีนโบราณเรียกถุงยางอนามัยว่าอะไร ระหว่างหนึ่ง ถุงปลอดภัย หรือสอง หลอดไร้ลูก
หลอดไร้ลูกอ่ะ
หลอดไร้ลูกครับตอบมาแล้วลองมาลุ้นกันดีกว่าครับว่าป๊อปคอร์นจะยิงหรือไม่เขาตอบถูกหรือไม่
เราไร้รู้ภาษาจีนไงเราไร้รู้
เฮ้ย
ติ้ง เป็นยังไงเป็นยังไง
ไม่รุนแรงลุงเกมอย่างนี้เอามาให้คนเอามาให้คนสูงวัยเล่นไง
อ่ะ
แล้วจะอยู่ยังไงเนี่ย
ข้อมูลจากเว็บไซต์ news dot ifeng นะครับบันทึกไว้ว่าในสมัยจีนโบราณสิ่งที่ทำหน้าที่เหมือนถุงยางอนามัยมักจะถูกเรียกว่าถุงปลอดภัยในสมัยก่อนมีจริงอันนี้เป็นของจริงเราของจริงมาเล่นทั้งนั้นอ่ะคนต่อไปจะเป็นใครดีเนาะ
แรงมากค่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยครับ
แรงขนาดมันทะลุแว่นไปติดอยู่ที่ คุณบอลครับ
ครับคุณวิลลี่
คุณเคยฝันอยากจะทำอาชีพอะไรแปลกๆต่างจากที่คุณทำอยู่ตอนนี้ไหม
อยากเป็นเจ้าของโมโนฮะ
อ่า อ่ะ ผมมีอาชีพให้คุณเลือกถามว่า อาชีพใดมีอยู่จริงในประเทศสหรัฐอเมริกา
โอ้ผมเคยไปใช้ชีวิตที่นู่น
โอเค
ไปปลูกไอ้นี่
สองอย่างครับให้เลือก ระหว่างข้อหนึ่ง
เอาตรงนี้ก่อนเนี่ย
นักทดสอบโสเพณี หรือสองอาชีพนักทดสอบเซ็กทอยครับ
น่าสนใจเหมาะกับมากเลยสองอาชีพ
น่าสนใจทั้งสองอย่าง
ตอบว่าโสเภณีฮะข้อแรก
นักทดสอบโสเพณี
ถูกต้อง
เอาละครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าป๊อปคอร์นจะยิงคุณบอลหรือไม่
ไปเอาให้เต็ม
แต่เขามั่นใจเขาเคยใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
เอาให้หนัก
ยิ่งทัด ทัด
มันไม่ใช่นะมันคือ นักทดสอบ sex toy
เทคทอย ผมรู้แต่ผมอยากให้ลุงผมเห็นว่าศักยภาพมันเป็นยังไง
อันนี้มีจริง อ่าโอเค ข้อมูลจากเว็บไซต์ The Gent กล่าวว่ามีหญิงสาวชาวอเมริกันถูกจ้างให้ทดสอบแล้วก็เขียนรีวิวคุณภาพสินค้าจากบริษัทผลิต sex toy ลงบนบล็อกของตัวเองแบบชิ้นต่อชิ้นเป็นอาชีพได้เลยรายได้ต่อเดือนของเธอสูงถึง หกแสนห้าหมื่น บาท ส่วนนักทดสอบโสเพณีมีอยู่จริงเหมือนกันแต่อยู่ในประเทศชิลีครับ
อ๋อผิดประเทศ
อ๋อ
ที่ไปผิดประเทศ
ผมไปลงเครื่องที่ชิลี
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อ่ะคนต่อไปเป็นใคร
เอาลุงผมเลย
คุณจิ้งหรีด คำถามเป็นข้อมูลที่หญิงสาวทุกคนต้องรู้ไว้ถามว่าในสมัยยุคกลางของยุโรป ชุดชั้นในสตรีทำมาจากอะไร ระหว่าง กระพุ้งแก้มฮิปโปหรือกระดูกวาน
อุ้ยอ่ากระพุ้งแก้มฮิปโปค่ะ ตอบ
กระพุ้งแก้มฮิปโปตอบอย่างนั้นยืนยันนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ เบาๆได้ไหมอ่ะเมื่อกี้แรงมากเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ผมว่าคุณถูก
เอออย่า
อย่าอะไรแล้ว
อย่ามาหลอก
อย่ามาหลอก อ้าวติ้งได้เลย
กระดูกวานเหรอกระดูกวาน
กระดูกวาน
ใต้นี่ละมั้งโครง
ถูกนำมาเป็นชุดชั้นในสตรีในลักษณะของคอเซ็ต
อ๋อ
นะฮะมันก็จะมีไอตัวตัวแกนที่อยู่ใต้ราวนมอ่ะนะฮะแล้วก็ทำให้กระดูกซี่โครงผิดรูปผิดร่างซึ่งเป็นค่านิยมในสมัยก่อนของผู้หญิง
ไม่เข้าใจนะลุ้นอย่างเดียวว่ามันจะจอดที่ใครกัน
คุณไม่คิดจะเล่นอะไรยังไงอีกเลยคุณลุ้นตัวเดียวเลย
นั่งดูอยู่
ไม่
เพลินเลยเนี่ย
เพลินแล้วมันหมุนแล้วมันดูเพลิน
อ๋อมันเพลิน
เอาหยุดแล้ว
ไอเนี้ เนี่ยมันสั่งไอเนี่ยมันสั่งการด้วยเสียงไงพอคุณไปเล่นกับมันมันก็มาจอด
ไม่น่าทักเลย มาถึงบ้านแล้ว
อ๋อโชคดีผักไปหมุน
เออ
อ่ะคุณเจี๊ยบคุณรู้จัก กุมารีไหมครับ
กุมารี
กุมารี
ไม่รู้จักครับ
คือเทพเทพเจ้าเด็กหญิงในประเทศเนปาลกุมารีนะฮะก็ถามว่าตามความเชื่อของชาวเนปาล
เจ้าเด็กหญิง
เด็กหญิงที่เป็นกุมารีห้ามทำสิ่งใดระหว่างหนึ่งห้ามโดนตัวผู้ชาย หรือสองห้ามเอาเท้าแตะพื้น กุมารี
ตอบแบบมั่นใจเลยคุณ
เฮ้ย บ้าหรือไงอะไรลูกลืมไปเลยนะเฮ้ย น่าจะเป็น
ห้ามโดนตัวผู้ชายหรือห้ามเอาเท้าแตะพื้น
ผมว่าต้องพิสูจน์พิเศษนะฮะก็คือ
จะพิสูจน์โสเภณีแล้ว
ข้อหนึ่งฮะ
ข้อหนึ่งห้ามโดนตัวผู้ชายเลย
ห้ามโดนตัวผู้ชาย
ห้ามโดนตัวผู้ชายครับเขามั่นใจนะเขาน่าจะมีข้อมูลแหละ
ครับ
อ่ะเรามาดูกัน
มั่นใจป่ะ
ห้าสิบห้าสิบ
น่าจะ
คนมันต้องเดินสิว่า
ใส่ถุงเท้า
ตอนแรกผมเออคิดว่ามันมีแต่เสียงหลังๆมันไม่ได้มีแต่เสียงลุง นี่ถ้าเป็นหินนี่ทะลุให้ทอยเลยนะ นี่มันคือ
เฮ้ย
เอาละผ่านตรงนั้นไปแล้ว
มันเหมือนมันแรงขึ้นเรื่อยๆนะ
แรงขึ้น
แรงขึ้นแรงแรง
อุ้ย
อ่ะ
แรงดัง
อ่ะ
พอมันน้อยลงอ่ะ
ตามความเชื่อของชาวเนปาลเด็กหญิงที่เป็นกุมารีเท้าจะห้ามแตะพื้นหรือโดนอะไรทั้งสิ้นเด็ดขาด
เข้าใจไหมเท้าต้องอย่าไม่ติดไม่ติดพื้นเข้าใจเปล่า
เพราะเชื่อ
อย่าปากดีเดี๋ยวมันก็มานะ
คือเขาเชื่อว่าเทพเจ้าต้องอยู่บนที่สูงฉะนั้นเนี่ยต้องมีคนคอยอุ้มแล้วก็นั่งบนเสลียงบัลลังก์ตลอดเวลาไม่เคยได้ลงจากตรงนั้นเลยไม่เคยแตะพื้น
ลงมาไม่ได้ลงมาไม่ได้
อ่ะอ่ะคนต่อไปจะเป็นใครเนาะ
เอาเลยพูดเลย
โอ้ย
เดี๋ยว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 เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเล่นในลุงทีเล่นแทนลุงทีมันสกปรกเหลือเกินที่เนี่ย เล่นเล่นแทนลุง
เขาบอกว่าเล่นแทนได้แต่คนมาเองจะไม่ได้ค่าตัวนะ
อ๋อเหรอ
แล้วยังไงยิงไงก็ไม่มีพลาด ยังไง
อาเป็ดหูดีไหมครับอาเป็ดหูดีไหม
ข้างนี้หูตึงไอ้ข้างนี้หูดับข้างนี้ตึง
อ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาทดสอบระบบการแยกประสาทหู ด้วยการฟังไซเรน อ่าพร้อมนะ ถามว่าเสียงไหนคือเสียงของไซเรนของรถดับเพลิงในประเทศญี่ปุ่น พร้อม มาฟังเสียงกันครับข้อหนึ่ง วอกังกังกังวอกังกังกัง
เราไม่รู้จะมีซาวไม่มีอะไรมา
ซาวจริงๆมา
เดี๋ยว ไม่เล่นแล้ว
เดี๋ยวดิ
ไม่เล่นแล้ว
ไม่มีงบไม่มีงบต้องทำเอง
ไม่เล่นแล้ว
งบไม่มี
ก็ตั้งใจฟังนึกว่าหวอมันจะมา
หวอกังกัง
มาจะหวอกังกังกังไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
อันนี้ไม่ไม่ไม่งบไม่มีงบ
ไม่ได้แล้ว
งบไม่มีงบไม่มีต้องอ่านต้องอ่านหาไม่ได้หาไม่ทันจริงๆ
อะไรวะ
แล้วทุกคนนะเอ้าอย่าว่าแต่ลุงเลยทุกคนก็ตั้งรอฟัง
มันมี
ก็เรารอฟังหวอมันนะหวอกังกังกัง
อ่ะ อันที่หนึ่ง ไม่มีซาวแต่อันที่สองน่าจะมีซาวฟังกันครับ
กังกังหวอกังกังหวอ
เกือบถูกเกือบถูกอันที่สอง
เขาขายไปแล้ว
กังกังกังปี้ปอ
นั่นไงหนักกว่าไอ้กัง
เอาอันไหนเอาอันไหนหนึ่งหรือสองอ่ะ
อ่ะข้อหนึ่งอ่ะ
อ่ะข้อหนึ่งใช่
โอเค ยืนยันว่าตอบข้อหนึ่งนะครับ เตรียมตัว พร้อมนะฮะ
หวอกังกังกัง
ข้อหนึ่ง
หวอกังกังกัง เป็นครับ
ถูกนะ
เฮ้ยกูเฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ตกใจ ตกใจ
อ๋อพาพ่อมาพาพ่อมาด้วยเหรอลูก
อ่าถูกต้องได้คะแนนนะคนต่อไปเป็นใคร
อ่า ไม่มีไม่มีไอ้นี่เหรอเหตุผลเหรอไม่มีเลย
อะไรอ๋อมีมีมีใช้เมื่อกำลังมุ่งหน้าไปสถานีที่เกิดเพลิงไหม้อันเนี้ยวอกัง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 
เคยได้ยิน เนี่ยแล้วเดี๋ยวดูนะถ้าอันต่อไปเป็นของหนูนะไอ้ป๊อปคอร์นโคตรเยอะเลย
อย่ามา
ต้องถามอันนี้ คงจะเกี่ยวข้องกับงานของคุณชมพู่
ค่ะ
คุณชมพู่รับงานตอนกลางคืนไหมครับ
รับค่ะเมื่อก่อนรับก็ประมาณได้ถึง สองถึงสาม คนหลังๆ
อ่า
เดี๋ยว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 รับอะไรงานอะไร
งานอะไรอ่ะงานอะไรอ่ะ งานเนี่ยอีเวนต์นี่แหละไปร้องเพลงตอนกลางคืน
อืมเคยโดนยุงกัดไหมตอนกลางคืน
ใช่ เคยเคยเดินยุงกัดพอดีไปยืนแล้วไม่มีแขกบางทีเราก็ยุงกัดเยอะ
เพราะฉะนั้น <laughs> เหงา
เหงามันเหงา ใช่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 
ทำไมต้องมีแขก
คำถามเกี่ยวกับยุงยุง มีฟันทั้งหมดกี่ซี่ ให้
หนักหนักกว่าหวอกลางๆอีก ใครก็ช่างไปดูฟันยุงวะ
ให้เลือกระหว่าง สี่สิบเจ็ดซี่หรือเจ็ดสิบสี่ซี่
โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เยอะฟันยุงเยอะมาก
หนูว่าเจ็ดสิบสี่เลย
อ่ะเจ็ดสิบสี่ครับมาดูกันครับว่าจะโดนป๊อปคอร์นหรือเปล่า
เฮ้ เฮ้ย
ปกติเวลามันมีเสียงอ่ะคนมันจะหน้าหงายด้วยการตกใจแต่อันนี้ป๊อปคอร์นทำหน้าหงายปุ๊ <laughs> อ่ะคนต่อไปจะเป็นใครต้องหัวหน้าทีมคนใดคนหนึ่งแหละ
จะไม่เล่นเนื้อ
หัวหน้าทีมอ้อยได้นะ
เอาแล้ว
ไปแล้ว
และนี่คือการยิงป๊อปคอร์นให้น้าหมาเสยพร้อม สถานที่ใดมีอยู่จริงในประเทศฟิลิปปินส์ ระหว่างโรงงานผลิตเด็ก หรือบ้านกล่องทิ้งเด็ก มีจริง
ฟิลิปปินส์เหรอ
ฟิลิปปินส์
คนเยอะอยู่นะ
ข้อสอง
ปินปินปิน
ข้อสองบ้านกล่องทิ้งเด็ก
ครับผม
บ้านกล่องทิ้งเด็กเรามาดูกันนะครับคุณจะโดนหรือไม่
แรงแรงนะดิ
โคตรเยอะอันนี้
อันนี้เยอะอะเข้าหูด้วยอะโรงงานผลิตเด็กจริงๆแล้วก็คือโรงพยาบาลโยเซฟฟาเบลล่าในฟิลิปปินส์ ในแต่ละวันจะมีหญิงนับร้อยคนมาคลอดลูกที่นี่ทำให้ผู้คนแถวนั้นเรียกว่าโรงงานผลิตเด็กส่วนบ้านกล่องทิ้งเด็กก็มีอยู่จริงนะครับแต่อยู่ในประเทศเกาหลีใต้ บ้านกล่องทิ้งเด็กอ่ะข้อสุดท้าย ข้อนี้ไปลงที่หัวหน้าทีมคนสุดท้ายของเราคุณทิมครับ
ไหว้ป๊อปคอร์น
ทีมกลัวเสียงอะไรไหม
ไม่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 
ไม่กลัวนะเพราะฉะนั้นผมจะถามว่าเสียงที่ดังที่สุดในโลกคือเสียงอะไรระหว่างเสียงภูเขาไฟระเบิด หรือว่าเสียงฟ้าผ่าอ่ะ อันไหนดังที่สุดในโลก
เอา ภูเขาไฟระเบิดแล้วกันค่ะ
เอาภูเขาไฟระเบิดครับเรามาดูกันนะครับว่าเธอจะโดนหรือเปล่า ขอให้ข้อสุดท้ายนี้การยิงป๊อปคอร์น ดังเหมือนเสียงที่เธอพูด ถูกต้อง คือมันมีการบันทึกไว้ที่ประเทศอินโดนีเซียว่าเสียงภูเขาไฟระเบิดเนี่ยนะครับที่บันทึกไว้เนี่ยมีความรุนแรงเท่ากับระเบิดปรมาณูที่ถูกทิ้งใส่เมืองฮิโรชิมาถึง หนึ่งพันห้าร้อย เท่าทำให้ผู้อยู่อาศัยบนเกาะเสียชีวิตทั้งหมด ขนาดชาวประมงที่อยู่ไกลออกไปหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรแก้วหูยังทะลุเลยครับตอนที่ภูเขาไฟลูกนั้นระเบิดอ่ะคะแนนตอนนี้เสมอกันสี่ต่อสี่ เอาแล้วแข่งขันกันเสร็จขนาดนี้แล้วผมก็บอกว่าหัวหน้าทีมต้องได้อะไรพิเศษพิเศษขอเชิญทั้งสองคนขึ้นมายืนข้างผมตรงนี้ครับ มาเลยครับ วันนี้ผมมีแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมขมิ้นชันผสานสองสิ่งดีๆในขวดเดียวมามอบให้กับพวกคุณทั้งสองทีมเอาของออกมาเลย รับไว้เลยนะครับไว้ดื่มเพื่อดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ช่วยคลายความเหนื่อยล้าที่บ้านนะครับอันนี้ของคุณทิมครับรับไปเลยครับขอบคุณมากยินดีด้วยช่วงหน้าเรามาแล้วครับต้องใช้สมองกันแล้วครับกับเกมตอบมาเป็นตับสักครู่เดียว
เกมนี้ก็คือ ลุ้นตั้งแต่หมุนเลยครับหมุนตอนแรกตอนแรกจะหมุนไปหาใครในทั้งวนทั้งโต๊ะเนี่ยมีทีมตอบได้และไม่น่าเชื่อคนที่บอกก็คืออาเป็ดเกมนี้ตอบได้เกมหน้าอาเป็ดก็ต้องตอบได้แน่นอนครับ